เหตุใดรัชกาลที่ 10 ไม่ทรงบูชาพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่ 8 ในพระราชพิธีฉัตรมงคล หลังจากที่พระราชพิธีฉัตรมงคลจบลงแล้ว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จมาในการพระราชพิธีในวันที่ 2 ถึง 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็มีแฟนๆช่องวังหลวง เขียนมาถามแอดมินค่ะว่า เขาได้ฟังข่าวในพระราชสำนักทุกวัน ในหลวงท่านทรงจุดธูปกราบบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 อ้าวแล้วทำไมจึงเว้นพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 8 ไป ในคลิปนี้ช่องวังหลวงมีคำตอบให้ค่ะ ก่อนจะเล่าถึงพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาล จะขออธิบายถึงความสำคัญของพระราชพิธีฉัตรมงคลกันก่อนนะคะ โดยวันฉัตรมงคลคือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรหรือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักรไทยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันฉัตรมงคลจึงถูกกำหนดขึ้น ตามวันบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบัน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีนี้ขึ้นในวันที่ 4-6 พฤษภาคม 2562 ต่อมามีกำหนดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 และในปีต่อๆไปให้ถือว่าวันดังกล่าวนี้เป็นวันฉัตรมงคล และถือเป็นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันฉัตรมงคลมีความหมายตามพจนานุกรมว่าพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรซึ่งจะกระทำในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกมีความเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นขั้นตอนตามโบราณราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ไทยได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการว่าด้วยการถวายน้ำอภิเษกโดยแบ่งออกเป็น2พระราชพิธีสำคัญคือ 1. พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและ 2. พระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรโดยในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2565 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ครั้นเสด็จถึงพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ ทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีล พระสงฆ์ถวายพรพระ จบแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหาร แด่ประธานสงฆ์และสมเด็จพระราชาคณะ นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชวงศ์ องคมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคน และประเคนจนครบ 20 รูป เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม แด่สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ เจ้าคณะรอง และพระราชาคณะจนครบ 20 รูป ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา
ช่องวังหลวง
จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร เครื่องราชกกุธภัณฑ์ ทรงคม พราหมณ์เบิกแว่นเทียน สมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร เครื่องราชกกุธภัณฑ์ครบ3รอบ พราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้ว โหรหลวงผูกผ้าสีชมพู เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุราย เครื่องราชกกุธภัณฑ์ และพระราชลัญจกร พระครุฑผ้าทองคำ ประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร และทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้า แล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ช่องวังหลวง
จะเห็นได้ว่าพระองค์ไม่ทรงกราบและบูชา พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 8 คนที่ดูข่าวในพระราชสำนักก็เลยสงสัยค่ะว่า เพราะเหตุใดจึงทรงข้ามพระประจำรัชกาลที่ 8 ไป ก่อนจะให้คำตอบเรื่องนี้นะคะ ต้องขออธิบายก่อนค่ะว่า พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลนั้นมีความสำคัญอย่างไร ต่อพระมหากษัตริย์ พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลมีราชประเพณีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ครั้งที่ยังไม่ได้ครองราชย์ มีพระพุทธรูปประจำพระองค์ที่เชิญไปในราชการศึกสงครามทุกครั้ง ซึ่งเรียกว่าพระชัยหลังช้าง เมื่อทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว โปรดให้เชิญไปประดิษฐานหน้าพุทธบัลลังก์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทำให้ขาดพระพุทธรูปสำหรับทรงสักการะเป็นประจำณพระราชมณเฑียร จึงโปรดให้สร้างพระพุทธรูปขึ้นแทน ถวายนามว่า พระชัย ต่อมาในรัชกาลที่ 4 งเติมสร้อยเป็นพระชัยวัฒน์ แต่เดิมคำว่าชัยใช้ไม้มาลายนะคะ แต่ปัจจุบันใช้ไม้หันอากาศค่ะ ในรัชกาลต่อๆมาจึงถือเป็นพระราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ เมื่อทรงรับบรมราชาภิเษกแล้ว จะทรงหล่อพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาล พระชัยวัฒน์เป็นพระพุทธรูปสำคัญมาตั้งแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สำหรับตั้งในพิธีมงคลและพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ช่องวังหลวง
และเมื่อมีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลจึงโปรดให้สร้างพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลเป็นราชประเพณีสืบมา รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 6 และ 7 นอกจากจะทรงสืบทอดการสร้างพระชัย ตามพุทธลักษณะแบบมารวิชัย พระหัตถ์ขวาถือตาลปัตรแล้ว ยังมีพระราชนิยมในแต่ละรัชสมัย เช่นการจารึกพระคาถาที่ฐาน ซึ่งเริ่มมีมาแต่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความหมายอันเป็นสิริมงคลแก่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้าง เช่นคำแปลจารึกที่ฐานพระชัยประจำรัชกาลที่ 4 ที่ 5 ที่ว่า พระสยามินทร์มหาราชาพระองค์ใด ทรงบูชาพระพุทธรูปนี้เป็นนิจ ขอพระสยามินทร์ราชา พระองค์นั้น จงชนะซึ่งแผ่นดินทั้งหมด จงชนะซึ่งข้าศึกทั้งหลายทุกเมื่อ สำหรับพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 9 นั้นนะคะ รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลในพุทธศักราช 2506 ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 3 รอบ หรือ 36 พรรษา โปรดให้บรรจุดวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จารึกที่ฐาน
ช่องวังหลวง
ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวรผูกถวาย มีความแปลว่า ความตั้งใจมุ่งมั่น ความเพียร ความมีขันติเป็นพลังที่เป็นเหตุให้ประสบความสำเร็จโดยแท้ และสาเหตุที่รัชกาลที่ 10 ทรงข้ามการกราบบูชาพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 8 นั้นก็เป็นเพราะว่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ไม่ได้มีการจัดสร้างพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อมีงานพระราชพิธี ก็จะอัญเชิญพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 5 มาใช้ในพระราชพิธีทดแทน การไม่มีพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 8 อาจจะเป็นด้วยที่เวลาไม่ให้ ซึ่งในเวลาที่พระองค์ขึ้นครองราชย์โดยสภาผู้แทนราษฎร ได้อัญเชิญเสด็จพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนันทมหิดล ซึ่งมีพระชันษาเพียง 9 ปีเท่านั้น เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็ทรงเดินทางกลับไปศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ จนเมื่อภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ยุติลง ทำให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เสด็จนิวัตพระนคร นี่จึงเป็นการเสด็จนิวัตพระนครครั้งที่ 2 ในเดือนธันวาคม 2488 ในเวลานั้นชาวไทยรู้สึกยินดีปรีดาที่มีพระเจ้าอยู่หัวมาอยู่ท่ามกลางพวกเขาอีกครั้ง พระราชกรณียกิจซึ่งเป็นที่จดจำได้เป็นอย่างดีในความทรงจำของพสกนิกรก็คือ การเสด็จเยือนซอยสำเพ็งไชน่าทาวน์ซึ่งมีประชาชนเดินทางมาเฝ้ารับเสด็จอย่างล้นหลาม แต่แล้วในวันที่ 9 มิถุนายน 2489 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคต ด้วยพระแสงปืน ณ ห้องพระบรรทม พระที่นั่งบรมพิมานภายในพระบรมมหาราชวัง
ช่องวังหลวง
ก่อนกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพียง 4 วันเท่านั้น ช่วงเวลาเพียง 7 เดือนของการเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งที่ 2 ในรัชกาลที่ 8 ทำให้พระองค์ยังไม่ทันที่จะจัดสร้างพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลได้ ในปัจจุบันนี้จึงมีพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 9 เว้นรัชกาลที่ 8 เพียงรัชกาลเดียว และนี่จึงเป็นที่มาของคำถามที่ว่า เพราะเหตุใดรัชกาลที่ 10 จึงไม่ทรงกราบบูชาพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 8 ค่ะ